นี่ก็เป็นน้ำเชื่อมที่เราไปตั้งไฟแล้ว เรารวบรัดตัดตอนเพราะว่าเวลาถ่ายคลิปมีน้อยมาก อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมะม่วงที่เราหมักเกลือไว้ อันนี้แก้ไขนิดนึง หมักไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาดค่ะ แล้วก็ทีเนี้ยที่ทำอย่างนี้เพราะมะม่วงอันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ ไม่ต้องหมักนาน อันนี้เราก็จะเอาน้ำเชื่อมเทใส่ไปเลย น้ำเชื่อมเยอะเกิน ทำน้ำเชื่อมเยอะเกินไป พอใส่น้ำเชื่อมแล้ว อันนี้เราจะเอาถุง อันนี้ถือน้ำเปล่าใส่ถุงร้อนนะคะ แล้วก็ใส่เพื่อที่กดให้มะม่วงเขาจมลงไปอยู่ในน้ำเชื่อมค่ะ กดไว้อย่างนี้เลย แล้วเราก็ปิดฝา เขาให้สนิท อันนี้เราสามารถจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ แต่ว่าหรือเราจะไม่ใส่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ จะวางไว้อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเปิดดูกันว่าเขาจะความหวานเขาจะประมาณไหน